คิดว่าสภาพดูนะคะ แบกใส่เป้แบบนี้ ใส่กระเป๋าแบบนี้นะคะ เห็ดทัด แล้วก็ ตะกร้ามันยังว่างอยู่ 2 ตะกร้า คิดว่าเราควรจะไปต่อหรือพอส่ำนี้คะ ทางกลับนะคะ วันขอทำ EP 3 ค่ะ กับตะกร้าว่างๆนะคะ ตามมาชมกันค่ะว่า จะมีอะไรให้เราเก็บไหมนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เดินไปตามถนนนะคะ เราจะเดินลัดป่าอีกรอบหนึ่งค่ะ เราก็จะมาลุ้นกันว่า ดูแมงมันขึ้นหน้าค่ะ เราจะได้อะไรไหมนะคะ กับ EP ที่ 3 จ้า ขากลับขาเดินกลับไปหาจักรยานนะคะ สายตาก็สอดส่องมองหาเห็ดไปด้วยจ้ะ อันนี้สภาพทางเดินไปจักรยานนะคะ ตอนขามาวันเดินเลาะมาตามข้างทางค่ะ ขากลับนะคะ วันจะเดินลัดป่าจ้า เพราะคิดว่ามันต้องมีอะไรให้เราเก็บแน่ๆเลยค่ะ ไปลุ้นกันนะจ๊ะ ไหนๆเราก็มาถึงป่าแล้วนะคะ ในเมื่อมันได้เยอะจนเราต้องขาย ก็ขอเก็บต่อนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะ <laughs> หนักมากเลย <laughs> น่าจะประมาณ 5 กิโลได้ค่ะ มันก็จะขอเดินไปอีกทางหนึ่งนะคะ 5 หรือเปล่า ทำไมมันหนักจัง เผื่อเราได้เพิ่มสัก 2-3 กิโลค่ะ นะ ไหนๆก็มาแล้ว มาเจอแล้วจ้า จุดเล็กๆพอได้เก็บนะคะ และที่สำคัญคือวันเห็นเห็ดมันปูสีเหลืองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตะกร้าเล็กนะคะ ดูว่าเส้นทางการเดินกลับของเราเนี่ยเริ่มต้นแบบนี้นะคะ เราจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ นี่ พอได้เก็บอยู่จ้า อันนี้คือเราเดินอ้อมเลยนะคะ เดินอ้อมมาทางเขาเลย ถ้าเราเดินตรงไปตามทางเดินนะ 10 นาทีเราก็ถึงจักรยานแล้วค่ะ ถ้าเดินทางนี้นะ น่าจะ 1 ชั่วโมงได้ <laughs> ไปลุ้นกันต่อจ้า นี่เรามาเจอกลุ่มสวยๆ ดอกสวยๆกันแล้วจ้า นี่เลย แล้วก็ยาวขึ้นไปถึงนู่นเลยจ้า กลุ่มใหญ่ค่ะ เขาจะออกเป็นกระจุกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดจริงๆนะ ไอ้ที่เกิดดอกสองดอกเนี่ยคือแบบ จะเจอน้อยมากเลยจ้ะสวยมากค่ะ ตัดให้ลึกๆจะได้ขายาวๆค่ะ นี่ แล้วก็นอกนั้นก็จะกระจายอยู่รอบๆนะคะ ตัดเป็นดอกๆไปค่ะ เลือกเอาดอกใหญ่ๆไปก่อนจ้า แต่ว่าเป็นกลุ่มที่สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ เดินลัดมาเจอที่เขาเกิดในใต้ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ แต่มันจะเก็บยากนิดนึงค่ะ คนเก็บขายนะคะ เขาไม่ค่อยเข้าป่าแบบนี้กันด้วยนะคะ เพราะว่าโอ๊ยมันเก็บยากค่ะ ต้องแหวกต้นบลูเบอร์รี่ออกก่อนนะคะ แต่ว่าเห็ดดอกสวยมากเลย วันจะเดินลัดไปทางนี้นะคะ ก็เลยแวะเก็บซะเลยจ้า นี่เดี๋ยวไปดูผลงานตะกร้า EP 3 ของเรากันนะคะ นี่จ้ะ ไม่เบานะ ครึ่งตะกร้าไปแล้ว เดี๋ยวนะจะพาไปดู ตรงนี้อีกกลุ่มนึงค่ะ โอ้ย <laughs> เก็บลำบากค่ะ <laughs> มันอยู่ใต้บลูเบอร์รี่นะคะ แต่ดอกสวยเนาะ นี่เวลาเจอกลุ่มหนึ่งนะคะโอ้ย มือโดนกล้องเขาจะใหญ่แบบนี้เลยค่ะ โอ้ ขาสกปรกนิดนึง ดูกลุ่มนี้ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แล้วก็ได้สีเหลืองมาหนึ่งดอกค่ะ กลุ่มเล็กๆนะคะ แต่ดอกสวย ดูขาใหญ่มาก เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เราไปหาจักรยานกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราได้ครึ่งตะกร้าเล็ก EP 3 นะคะ ซึ่ง <laughs> ยิ่งเดินเหมือนยิ่งลึกไป เอ้า เดินออกมาถึงอันตรงนี้ละ ถนนแล้วค่ะ ไม่เอาไม่เอาไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย ตัดมาเดินตรงทางเดินในป่าค่ะ จะมีรอยคนเดินออกไป ถ้าเดินตามนี้ก็ถึงถนนใหญ่นะคะ แล้วถ้าเราเห็นเห็ดเราค่อยแวะเก็บจ้ะ ถ้าไม่เห็นก็ครึ่งตะกร้านะคะ มาถึงจักรยานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาของวางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปขอเดินเก็บให้เต็มตะกร้า EP 3 นี้ก่อนเราจะกลับบ้านนะคะ วางไว้ไม่น่าหายนะคะ อีกนิดเดียวจ้า เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตะกร้าน้อยเราได้เท่านี้เองค่ะ เสียเที่ยวเสียเที่ยว เสียชื่อหมดเลย เดินเก็บได้แค่นี้ ไปดูกันจ้าว่าเนี่ยเดี๋ยวเราเดินข้างๆจักรยานนี่เองนะคะ ว่าจะมี ลุ้นให้เราได้เต็มตะกร้าไหมนะคะ ไปลุ้นกันจ้า นี่มาเจอแล้วนิดนึงค่ะ นี่มาลุ้นมาลุ้นอ้อยตรงนี้ก็มีค่ะ อุ้ยไม่ใช่แค่นั้น ดูจ้าดูจ้าขาเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บค่ะ นี่เลย มาลุ้นให้มันเต็มตะกร้ากันนะคะ ได้ยินเสียงรถไหมคะ อยู่ติดถนนเลยจ้า เป็นกลุ่มที่สวยมาก นี่ กลุ่มเล็กๆ แต่ว่าสวยค่ะ เต็มตะกร้านี้ก็1 กิโลได้นะคะ ถ้าเป็นเห็ดเหลืองเนี่ย เต็มตะกร้านี้จะได้2 กิโลจ้ะ ถ้าเป็นเห็ดมันปูนะคะ สีน้ำตาลมันเบาค่ะ เต็มตะกร้านี้จะได้แค่1 กิโลจ้า ดูดอกนี้กันค่ะ นี่ดูดอกนี้กันค่ะ สวยมากจ้า โอ้เดินข้ามไปซะงั้นค่ะ ดูสิคะ กลุ่มนี้สวยมาก ดูขา ดูขา ใส่กำลังแบบน่ากินเลยจ้า ขายาวมากๆเลยค่ะ พามาดูเห็ดปีกนกด้วยค่ะ ระหว่างทางเดิน เห็ดที่เรามาเจอกันช้าไปนะคะอ๋อไม่ใช่ปีกนกเป็นแบบ เห็ดชนิดหนึ่งแหละ <laughs> นี่นะคะ กินไม่ได้จ้า เรามาลุ้นมันปูกันต่อจ้า กลุ่มเล็กๆค่ะ เราก็มาเจอ มันปูสีน้ำตาลขายาวมากค่ะ มองดูก่อนว่ามันมีเยอะไหม ถ้านั่งไว้แล้วจะมองไม่เห็นเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยลุ้นลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้นว่าจะเต็มตะกร้าไหมนะคะ นี่ดูค่ะ ขายาวมาก แล้วก็สวยมากเลยค่ะ นี่ นุ่นด้วยจ้า เต็มตะกร้าแน่ๆ เพราะว่าถ้าไม่เต็มก็จะไม่ยอมแพ้นะคะ ถ้าไม่เต็มก็จะไม่ยอมกลับบ้านจ้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว ดูค่ะ จุดสุดท้ายก่อนกลับบ้านของเรานะคะ อุ้ย มันไม่น้อยเลยค่ะ ดูนะคะ ที่อุ้ยนี่คือนู่น มันมองไปไกลถึงนู่นค่ะ นู่น ข้างในจ้า อยู่ใต้ต้นไม้ล้มนะคะ ต้นไม้ใหญ่มาก ดูนะคะ เราจะเก็บยังไงนี่แหละ นี่ หวังแค่เต็มตะกร้านะ มันไม่ได้เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย มันจะต้องมีถุงเอ็กซ์ตร้าด้วยจ้า เห็นไหมคะ ถ้ามองไม่เห็นเห็ดตะโกนดังๆนะคะ เพราะว่าวันอยู่หลังกล้องจ้า ดูกลุ่มนี้จะเห็นไหมคะ เพราะว่า มันอยู่ใต้กิ่งไม้ค่ะ วันต้องรื้อกิ่งไม้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวหาแทรกตัวเข้าไปก่อนค่ะ ใหญ่สวยมากเลยค่ะ โอ้ย มันอยู่ใต้ต้นไม้ล้มนะคะ แล้วตัวเราก็ไม่ใช่เล็กๆด้วยจ้า <laughs> ต้องเก็บหัวหน้าดูเลยค่ะ สวยมาก ดูตรงนี้จ้า ดูค่ะ รื้อต้นไม้ออกก่อนเห็นไหมคะ ขาสีเหลืองเลยเห็นเห็ดพิษไหมคะ สีขาวเนี่ยค่ะ เวลาเก็บต้องระวังจ้า โอ้ยขอเข้าไปก่อนนะคะ เยอะมากเลยค่ะจุดนี้ ล้นตะกร้าค่ะ รับรอง ไม่ผิดหวังจ้า 1 ชั่วโมงของเรานะคะโอ้ย อ่ะ1 ชั่วโมงอ่ะ จบ EP 1 EP 2ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเวลาก่อน อ๋อ อันนี้ที่วันว่าเดินอ้อมเขามาเกือบ1 ชั่วโมง คือใกล้ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ครบ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ ปีนมาอีกฟากแล้วนะคะ เอาตะกร้าวางไว้ตรงนี้จ้ะ นี่ดูค่ะ ความเห็ดเยอะนะคะ เห็ดเยอะใต้ตอไม้ล้มค่ะ โอ้ย นะคะ นู่นให้ดูก่อนนะคะ เยอะมาก โฟกัสที่ตะกร้าไปก่อนนะคะ เพราะว่า มุมมันไม่ค่อยสวยค่ะ เต็มแล้วค่ะ ประสบความสำเร็จค่ะ EP 3จ้า ถ้าใส่ตอนเดียวมันจะยาวเกินไปนะคะ วันก็เลยขอตัดเป็น3ตอนนะคะ มันปูสีดำล้วนๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้วันนะคะ วันจะไปฝั่งนู้นค่ะ เอากล้องไปด้วยไม่ได้นะคะ อุ้ย ไม้เกี่ยวหัวจ้า มันรกมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ตอไม้ที่เราข้ามมานะคะ ดอกไหนไม่เก็บคือมันโดนแดดนะคะ ดูดอกนี้ สวยมากค่ะ ต้องคลานเก็บกันเลยจ้า เปียกเปียก <laughs> หลังฝนนะคะ พื้นจะเปียกมากๆเลย ดูแต่ละดอก โอ้ย ยกขาตัวเองก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ดูตะกร้ากันด้วยจ้า นี่ นี่จ้า โอ้ย <laughs> กิ่งไม้เกี่ยวหัวค่ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ สวยมากๆ จากจุดสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ เหยียบเห็ด ตะกร้าสุดท้ายค่ะ แล้วเป็นเห็ดที่สีสวยมากๆเลยค่ะ โอ้ย ภูมิใจภูมิใจ นี่ โอ้ย ยังไงดี อย่างนี้จ้า นี่ และแล้วเราก็ได้ 3 คลิปสำหรับวันนี้นะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันต้องขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจมากๆนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe แชร์ถ้าชอบนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าวันน่ะจะเอากลับบ้านด้วยจักรยานได้ยังไงนะคะ <laughs> ตามมาลุ้นกันค่ะว่าจักรยานถุงจะคว่ำกลางทางไหมนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามและกด Subscribe ให้นะคะ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ